โอ้ ดูเสียงชาวบ้าน พี่จอดก่อน โอ้ย ฝั่งนู้นก็เรียก ขนลุกอ่ะ ได้ยินเสียงไหม ช่วยจอดก่อน โอ้โหแต่โอ้ยขนลุก ตะโกนขนาดนั้นเลย ทุกทิศเลยอะตอนนี้ ฝั่งหนู คนตรงนั้นก็อยู่อุ้ยหลายคนเลย